มาเช็คดวงรายวันของวันพุธที่ สิบสอง กรกฎาคม สองห้าหกหก
ซึ่งตรงกับวันแรมสิบค่ำเดือนแปดปีเถาะนะครับ วันนี้นะครับสีที่ใช้เสริมดวงทางด้านโชคลาภเลยนะครับ ก็จะเป็น สีเทานะครับ สีที่โดดเด่นทางด้านการอุปถัมภ์จะเป็นสีเหลืองอ่อนนะครับผม สีที่ห้ามใช้เป็นสีชมพูครับ เราจะมาเช็คกันว่าคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันนะครับ วันไหนจะมีโชคนะฮะ และถ้าไม่มีโชคจะเสริมดวงได้อย่างไรนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังคำพยากรณ์นะครับ ทุกท่านที่กำลังรับชมคลิปอยู่นะครับ ไม่ว่าจะชมทางแพลตฟอร์มอะไรก็แล้วแต่นะฮะ กดไลค์กดหัวใจนะครับ แชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปดีและมีประโยชน์นะครับ วันไหนถ้าได้รับพลังงานไพ่ไม่ดีนะครับ ก็ คอมเมนต์มาว่าเคลียร์พลังงาน แต่ถ้าวันไหนที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีนะครับ ให้คอมเมนต์ว่า รับพลังงานนะครับ ใครที่เพิ่งรับชมคลิปอาจารย์เป็นครั้งแรกนะครับ กดติดตามโปรไฟล์ให้กับอาจารย์ในทุกๆแพลตฟอร์มเอาไว้ด้วยนะครับ สนใจดูดวงส่วนตัวนะครับ มีค่าเปิดดวงชะตาอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ใครสนใจคนที่ชมทาง TikTok กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์เข้าไปโอนเงินจองคิวกันเอาไว้ได้เลย ส่วนคนที่ชมทางแพลตฟอร์มอื่นคุณสามารถติดต่อได้ทาง inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มเอาไว้ได้เลยนะครับ พุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดนะครับมานะครับ ใครที่รับชมจนจบขอให้ประสบความสำเร็จขอให้ครูบาอาจารย์ช่วยเปิดทางดวงชะตาให้กับลูกศิษย์ลูกหาในการละครั้งนี้ อาจารย์จะเริ่มจากท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ ได้ไพ่ สองดาบนะครับ วันนี้กิจการของคุณพลังงานไพ่คือไพ่แห่งความขัดแย้งต้องระมัดระวังในเรื่องของการทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานหรือการมีปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ใจเย็นๆนะครับ การเงินวันนี้ให้ระวังนะครับ การเงินจะมีปัญหานะครับ เรื่องความขัดแย้งให้หยิบให้ยืมก็จะไม่ได้คืนนะครับ สุขภาพระวังเรื่องน้ำเหลืองเสียนะครับ ปัญหาในเรื่องของคนโสด สุขภาพระวังเรื่อง สุขภาพให้ระวังเรื่องน้ำเหลืองเสียนะครับนะภูมิแพ้เนาะคนโสดวันนี้นะครับ ให้ระวังการมีปากเสียงกับเพศตรงข้ามนะครับ คนที่มีคู่นะครับ วันนี้ให้ระวังความขัดแย้งหรือการมีปากเสียงกับ คนรักของเรานะครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอกับพระแม่กวนอิมหรือพระแม่ศรีอุมาเทวีครับ ท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับผม ได้ไพ่ The Judgment นะครับ วันนี้กิจการของคุณนั้นจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ อย่าใจร้อนน้ำทำบุญทำกุศลซะก่อนนะครับกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรแล้วทุกอย่างจะเริ่มกลับมานะครับ การเงินครับวันนี้นะฮะให้ทำบุญก่อนให้เสียสละในเรื่องของการทำบุญแล้วโชคลาภจะมีเข้ามาเอง สุขภาพนะระวังเรื่องโรคเก่าๆนะครับ อาการปวดข้อปวดหัวปวดต้นคอ คนโสดครับ วันนี้ความรักยังไม่สมหวังนะครับนะคนที่มีคู่นะครับ ให้ระวังเรื่องที่จะต้องทะเลาะหรือความขัดแย้งในเรื่องเก่าๆที่ผ่านมานะครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ และทำบุญใส่บาตรกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรจะมีโชคลาภมามากเลยทีเดียวนะครับ ท่านที่เกิดในวัน อังคารครับ ได้ไพ่ Queen of Wands นะฮะกิจการในวันนี้นะฮะมักจะได้รับงานดีๆมีการปรับตำแหน่งมีการเปลี่ยนตำแหน่งนะครับงานของคุณนั้นจะมีเกณฑ์รับผิดชอบเยอะขึ้นนะครับการเงินครับวันนี้นะครับต้องใช้ความสามารถของตัวเองนะครับนะถึงจะได้เงินมาเนาะสุขภาพครับวันนี้ให้ดูในเรื่องของการอาเจ็บป่วยในเรื่องการทำงานหนักนะครับคนโสดครับวันนี้ความรักมักจะมีคนเข้ามาชอบเพราะคุณเป็นคนมีเสน่ห์คนที่มีคู่นะครับต่างคนก็ต่างไม่ยอมกันนะครับเพราะฉะนั้นให้ดูในเรื่องของ เหตุผลนะครับค่อยๆคุยกันนะทุกอย่างจะดีขึ้นนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ นะครับขอพรจากพระแม่ศรีอุมาเทวีนะครับ ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันและกลางคืนครับผม ได้ไพ่ The Justice นะฮะเทพีแห่งความยุติธรรมนะครับวันนี้อาอาจจะต้องมีเรื่องที่คุณต้องคิดเยอะชั่งน้ำหนักสักหน่อยนะครับในเรื่องของงานเนาะอย่าเพิ่งตัดสินใจนะครับค่อยๆดูเนาะนะครับอะไรที่เหมาะสมก็ทำไปนะครับการเงินนะครับให้ระวังเรื่องลายเซ็นอย่าไปเซ็นค้ำประกันให้ใครมักจะมีเรื่องคดีความเข้ามานะครับ สุขภาพครับวันนี้ให้ดูในเรื่องของการเจ็บป่วยนะครับน้ำเหลืองเสียนะครับภูมิแพ้คนโสดนะครับวันนี้ความรักยังไม่ค่อยประสบความสำเร็จให้ระวังการทะเลาะหรือความขัดแย้งคนที่มีคู่นะครับความรักของคุณนั้นยังไม่ค่อยลงตัวให้ระวังการมีปากเสียงกับแฟนหรือคนรักของคุณนั่นเองครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับพุธกลางวันให้ขอกับพระแม่ศรีอุมาเทวีนะครับพอพุธกลางคืนนะครับนะอยากมีโชคลาภนะให้ขอกับพระแม่ลักษมีนะครับ ท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดี ได้ไพ่เด็กถือเหรียญนะครับวันนี้กิจการของคุณนั้นมักจะมีสิ่งดีๆเข้ามานะครับโดยเฉพาะงานเล็กๆน้อยๆนะครับที่จะเข้ามานะการเงินก็มาให้ดูในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับที่มักจะจ่ายเป็นเบี้ยหัวแตกแล้วเก็บเงินไม่ได้นะครับสุขภาพนะครับให้ดูในเรื่องของความดันการพักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอนะครับคนโสดครับวันนี้คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มักจะมีคนเข้ามาชอบมาเปย์ให้นะครับ คนที่มีคู่ครับวันนี้นะครับความรักนะฮะมักจะแฮปปี้และมีความสุขทำอะไรก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือครับผม วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอกับองค์พระพิฆเนศหรือว่าไอ้ไข่วัดเจดีย์นะครับ ท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับ อืมได้ไพ่หกเหรียญนะครับวันนี้กิจการของคุณนั้นเริ่มมีการปรับตัวที่ดีขึ้นนะครับแต่ยังเก็บเงินไม่อยู่เนาะในเรื่องของการเงินนะครับมีเงินเข้ามาก็ต้องใช้เป็นเบี้ยหัวแตกเลยนะครับ สุขภาพครับวันนี้ให้ดูในเรื่องของการเจ็บป่วยนะครับให้ระวังในเรื่องของอาหารด้วยคนโสดครับวันนี้ นะความรักของคุณมักจะเป็นสายเปย์นะครับนะมีคนนั้นเข้ามาชอบคนนี้เข้ามาชอบก็ต้องดูแลกันหน่อยนะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้ให้ดูในเรื่องของอาการจุกจิกจู้จี้ขี้บ่นนะครับในคุณเองนะเพราะมักจะเป็นคนขี้บ่นอยู่แล้วนะครับ แต่ก็ไม่มีอะไรขอพรขอโชคลาภให้ขอกับพระแม่ลักษมีครับเทพีแห่งความร่ำรวย ท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ ได้ไพ่สิบถ้วยนะครับ วันนี้กิจการของคุณนั้นนะครับ มักจะมีแต่เรื่องดีๆนะครับ มีคนให้การอุปถัมภ์และช่วยเหลือนะครับทำให้ ดวงในช่วงนี้นะครับ มักจะได้รับพรหรือรับสิ่งดีๆจากเรื่องงานอยู่แล้วนะครับนะ งานจะขยายตัวได้ การเงินครับ วันนี้จะมีโชคลาภเข้ามาพอสมควรในเรื่องของการ ค้าขายหรือว่าการจับจ่ายใช้สอยเรื่องเงินเงินทองทองนะครับ สุขภาพนะฮะให้ระวังในเรื่องของกระดูกนะครับ เจ็บไขข้อนะครับนะ คนโสดครับ วันนี้ความรักสมบูรณ์ happy นะครับ จะมีคนเข้ามาชอบนะครับ แล้วก็มีคนมาทุ่มเทความรักให้กับคุณ คนโสดนะครับ วันนี้ความรัก happy นะครับ มักจะมีคนเข้ามานะครับ ขายขนมจีบหรือมามอบความรักกับคุณนะครับ คนที่มีคู่วันนี้ปัญหาความรักนั้นคลี่คลายไปแล้ว มีแต่เรื่องดีๆ มีแต่โชคลาภและเงินทองนะครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอกับองค์พญานาคพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมานะครับ วันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ชมจนจบลากันไปแล้วนะครับ โชคดีมีความสุข สวัสดีครับ